สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่พาออกมา ช้อปปิ้งนะคะ กลับออกมาจากร้านขายของหิมะตก แต่มันก็มืดแล้วนะคะ มืดแล้วแต่พี่พาก็ว่ามันก็เป็น สีที่สวย They look pretty on the camera, look, because when the car come in and on the side as well.
Mm.
พี่พาเลยว่ามันสวยดีเวลาที่หิมะตกเห็นไหมคะ พื้นขาวโพลนแล้วก็ เวลารถวิ่งมานะคะ แล้วก็มันก็จะมองเห็นเป็นประกายสวยงาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้มันจะเป็นช่วงคริสต์มาสด้วยนะคะทุกคน ก็เลยจะมองดูว่าสวยกว่าเก่านะคะเพื่อนๆ ก็มาชม บรรยากาศกับพี่พา กันอีกสักรอบนะคะ ตอนเย็นๆตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ4 โมงเย็นนี่มืดแล้วนะคะ อากาศมืดแล้วแต่เพราะว่าเป็นหิมะตก ก็เลย จะทำให้แสงสว่างมันขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่า มันกระทบกับ หิมะนะคะ แต่นี่มันมาทั้งฝนด้วยนะคะ ก็เลยพื้นหน้าถนนนี่จะแห้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะเอาเกลือนะคะ เอากรวดเกลือนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่า ว่า salt, what glitter, what they call?
Yeah, the gritters on the road, they put
Yeah.
salt on the roads.
เกลือ
Salt on.
เกลือที่เขาใส่กับ เม็ดกรวดนะคะ เอามาไอ้กรวดเหมือนเกลือกรวดนะคะ เอามาใส่ถนนไม่ให้น้ำแข็งมันเกาะติดถนนนะคะ เพราะว่าถ้ารถจะได้เวลาวิ่งจะได้ไม่ลื่นไม่ถลายนะคะ เพื่อนๆพี่พาก็เล่าไม่ถูกนะคะ ลิ้นแข็งค่ะ เพราะว่าพี่พาเพิ่งขึ้นรถมาหนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้แล้วค่อยคิดถึงบ้านเด้ค่อยคิดถึงเมืองไทยเด้ฮ้อน ต่อไปนี้ร้อนขนาดไหนพี่พาก็จะไม่บ่นแล้วนะคะ เวลากลับเมืองไทย ร้อน ร้อนกี่ดีกรี I'm not going to complain. I say if getting hot in Thailand, I'm not going to complain. แต่มันก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่อีกอย่างหนึ่งที่พี่พาจะคิดถึงนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ บ้านพี่พาตอนนี้ไฟยังไม่ ลุงเอามาแล้ว แต่วันนี้ยังไม่ได้ติดไฟนะคะ ยังไม่ได้ติดไฟ บ้าน เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ ไฟก็จะระยิบระยับ ทั่วเลยละค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแกหิมะนะทั้งนั้นเลยนะคะกำลังตกนะคะ ยังไม่จับตัวกันเท่าไหร่นะคะ อันนี้บ้านพี่พาแล้วนะคะ เอ๊ะพี่พานี่ให้หวยหรือเปล่านะเนี่ย7979นี่เอ๊ะพี่พาให้หวยแล้วมั้งเนี่ย โอเคนะคะ ถึงบ้านแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายค่ะ